สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวสอนสายกินอีกเช่นเคยเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องมากินแนวแซ่บพี่น้องเอ้ย กินหมากผาง หมากผาง สดๆใหม่ๆจากต้นพี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดกคือเก่าเนี่ย แจ่วปลาแดกเนี่ย คุยเลยพี่น้องเอ้ย มามามากินนำบ่าวสอนเนี่ย ดนๆ กินเท่านึงเนาะหมากไม้หายากพี่น้องปีนึงมีเท่านึง หมากไม้ตามฤดูกาลเนาะ มามา คำสุดคำอิดเนี่ย บ่ส้มบ่หวานพี่น้องพอดีกินนะ พอดีกินพี่น้อง หมากผางเนาะ ภายในเคยกินพี่น้องไหม ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์ สู่บ่าวสอนเบิ่งเนาะ แซ่บๆ แกนมันบ่ต้องกินแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> อย่ามันคาคอ แจ่วบ่าวสอนเฮ็ดเองนี่แจ่วปลาแดก ใส่มะเขือผง ข้าวคั่วเนาะข้าวคั่ว แป้งนัวน้ำตาล แซ่บๆพี่น้องเอ้ย พันธุ์นี่อันมันบ่ส้มบ่หวานปานใดนะพอดีกิน มีพันธุ์หนึ่งส้มขนาดพี่น้องเลย ตอนนั้นบ่าวสอนกินบ่ได้ บ่มักส้มปานใด มักแบบพอดีพอดี อันนี้หมากไม้บ้านเฮาพี่น้องเลย หมากไม้ตามฤดูกาลเนาะยามนี้มีหลาย เขาเจ้าขายอยู่ตามตลาดก็มีเนาะ บางคนก็มีอยู่เฮือน ตัวดิบก็กินแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย ตัวสุกก็แซ่บ นี่ หน่วยละคำเลย คุยกับรถพี่น้อง นี่ สมัคร โอ้แดดซองหน้าพี่น้อง เรื่อมมากมากไปเลย แดดซองหน้าเรื่อมคักขนาด เรื่องเข้ากันกับมักพางขนาดเลยพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงเนาะตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครึ่ง 5 โมงยังตอนแลงแหละ มีบ่าวสอนเลือกเวียกมากเลยมากินส้ม ข้าวคั่วก็หอมหอมพี่น้อง บ่มีแนวบังแดดพี่น้อง เสียบรรยากาศแล้วบัดนี้
พอแล้วลูกพอแล้ว มันสิว่าย่างอะไรพุ่น มันบ่ย่างบ่ได้นี่ เหนียวแล้วบ่ได้ ข้างแล้วพอแล้วลูก เราเล่นได้พอแล้วพอแล้ว เหม็นหันบ่ลูก ก็เหม็นค่ะ แห้งแล้ว
ยามนี้อุดมสมบูรณ์หลายพี่น้อง ทั้งเป็นยามหมากม่วงหมากผาง ไข่มดแดง แมงแคง กระป๋อมจีล่อโอ้ย อาหารบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย บ่อึดแนวอยู่แนวกิน
ถือแม่ปานนั้นว่าแพงแม่
คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย หากันได้กินในรอบปีหนึ่งพี่น้อง
ลูกแต่
ตอนปลาแดกก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวสอนบ่กินซื่อๆ
ตัดผมตัดไปเถอะ
คักๆพี่น้องเอ้ย
ไปหาไอ้ต้ามาตัดผมเลยพ่อ
ใกล้สิอิ่มละ ใกล้สิอิ่มแล้วเนาะหมดไปหลายหน่วยแล้ว หมด10หน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย กินพอประมาณพี่น้องเอ้ยกินหลายก็บ่ดี ย้านเจ็บท้อง ยามนี้ระวังพยาธิถกท้องเนาะ ยามนี้อากาศร้อน ต้องระวังในการอยู่การกินเนาะโดยเฉพาะแล้วแม่นส้มประเภทส้ม หมากม่วงแห้งหลายพี่น้องหมากม่วงอ่อนหมากม่วง พอดีกิน ใส่มัมมัมมัมแล้วบูเบิ่งท้องอันตรายนะพี่น้อง
เฮ้ยแม่จิโทรบอกไอ้ตาลงมาตัดผม ตัดหาเลยมันห่อน มันหันดิ
อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง
ไปไม่พอไปไม่พอ
อีกหน่วยหนึ่ง
ตาบอก
อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องส้มมะพร้างเลยโอ้ แซ่บผักแซ่บแน่พี่น้องเลย ຄັກໆໆพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องนี่มันคลิปพาพี่น้องกินอันน่ะ ส้มหมักผางพี่น้องเลย แซ่บหลายแซ่บหลาย อ่ะ สำหรับคลิปนี้หมอนี่บ่าวสอนที่ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใด มักผู้ใดอยากก็ลอง หามากินบ้างเนาะยามนี้มีบ่อึดเขาเจ้าขายอยู่ตลาดก็เต็ม ว่าจะเป็นตลาดนัดตลาดสดทั่วๆไปมีขายพี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้หมอนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะอันนี้เป็นช่องใหม่ ของบ่าวสอนเนาะเป็นช่องน้อยๆเป็นช่องสำรองของบ่าวสอนเนาะ บ่าวสอนมีอีกช่องนึงคือช่องสอน On Tour Channel เนาะช่องนี้เป็นช่องบ่าวสอนสายกิน กินโดยเฉพาะเลยพี่น้องเลยโอเคสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้ หายดี